ข้าวปนนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ สำหรับการเกี่ยวนะครับ ข้าวดีดข้าวเด้งออกนะครับ ได้กำหนึ่งนะครับ รอบ 2 นะครับ สำหรับแปลงเมล็ดพันธุ์ข้าว กข.6 ต้นเตี้ย น่าน 59 เบอร์ 18 นะครับ ก็รอบแรกก็เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ อันนี้คือรอบ 2 นะครับ ก่อนจะทำการเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์นะครับ ก็เลยมาซ้ำอีกรอบหนึ่ง ก็ได้กำหนึ่งพอดีครับ ครับ ส่วนอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวหอมไม่สุดนะครับ ก็กำลังออกฮวงนะครับ กำลังซุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการรีวิวนะครับ เดี๋ยวจะไปรีวิวให้เบิ่งนะครับ แล้วก็จะเก็บเกี่ยวข้าวดีดข้าวเด้งอีกรอบนึงนะครับ ก่อนที่จะทำการเกี่ยวคือกันนะครับ พาพี่พาน้องครับมาอัปเดตนะครับ ณ ตอนนี้คือนาข้างเคียงเพิ่นเกี่ยวแล้วแล้วนะครับ เป็นมะลิ 15 นะครับ ข้าวมะลิดอนะครับ ส่วนมะลิใหญ่ก็กำลังเหลืองนะครับ ก็อายุพอๆ กับ กข.6 ต้นเตี้ยน่าน 59 นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมหมิงพันธุ์ข้าวก็มาอัปเดตนะครับ ให้พี่น้องรับทราบนะครับ ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ขณะนี้ร้อนมากนะครับ ครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ